สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการ เจิมรถตำรับอาจารย์คม ไตรเวทคนจอมขมังแห่งเวทแห่งเมืองสุพรรณนะครับ
พุทธกาโรกาสโป อาคาโร สีสักยะมุนีโคตโม ยะกันเน ยะกาโรสีอาริยะเมตไตโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง อุณาโลมาปนชายเต อะสังวิสุโร ปุสะภุพะสัพพุโนพุทโธ นะกาโรโหติสัมภโวโจงมังเกิดเป็นนะมะกาโรโหติสัมภโวเจิงเกิดเป็นนะมะกาโรโหติสัมภโวเจิงเกิดเป็นนะ มะกาโรโหติสัมภโว มะภะกาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นพระภะกาโรโหติสัมภโวพระ พระกาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นพระ พระกาโรโหติสัมภโวเกิดเป็น พระ อากาโรโหติสัมภโวเกิดเป็นอะ ระกาโร
แก่แล้วไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
ระ หังกาโร หัง อิโทตพันโยตยาโนอิชันโตอาสวะขยัง อิทธธรรมังอนุปัตโตอิทิมันตังนะมามิหัง
เก็บเศษไม้มา เก็บเศษไม้เก็บอะไรมาทำ
สวยเลย
มีห้องน้ำในตัว
นะกาโรโกสันโตติโยมัชเชโมกาโรโกนาคะมโนนานาทิเตพุทธกาโรปัตโกพุทโธจะทเวเนเตธากาโรสีสัตยะ มุเนโคตโมยะปันเนยะกาโรสีอริยะเมตไตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานะมามิหังนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ นาครยันตังสันตังอุปจติมะครยันตังสันตังอุปจติภะครยันตังสันตังอุปทะครยันตังสันตังอุปจตินะมะพัทธมะพัทนะพัทนะมะทะนะมะภะ จะอัครยันตังสันตังอุปจติภะอัครยันตังสันตังอุปจติกะอัครยันตังสันตังอุปจติสะอัครยันตังสันตังอุปจติจะภะกะสะภะกะสะจะกะสะจะภะสะจะภะกะ มะอัครยันตังสันตังอุปชติอะอัครยันตังสันตังอุปชติอุอัครยันตังสันตังอุปชติอุณาโรมาปนชายะเต ในข้างใน
นะกาโรปุกุสันโธทิโรมัชเชโมกาโรโกนาคะมโนนานาจิเตพุทธกาโรกตโปพุทโธจันเรเนเกทากาโร สีสกยามุนีโคตโมยะคันเนยะกาโรติอริยะเมตไตโยจิวหาทิเตปัญจพุทธานะมามิหังนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ
ชักออกเลย มันดัง ลืม
นาครยันตังสันตังโอปจติมะอัครยันตังสันตังโอปชนติภะอัครยันตังสันตังอุปชนติทะอัครยันตังสันตัง อุปชตินะมะพัทธมะพัทนะพัทนะมะทะนะมะภะ จะอัครยันตังสันตังอุปชติภะอัครยันตังสันตังอุปชนติกะอัครยันตังสันตังอุปชนติสะ อัครยันตังสันตังอุปชนติจะภะกัสสะภะกัสสะจะกัสสะจะภะสะจะภะกะ มะอัครยันตังสันตังอุปชติอะอัครยันตังสันตังอุปชติอุอัครยันตังสันตังอุปชติอุณาโรมาภนชายะเต พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาบิดารักษามารดารักษาพระอินทร์รักษาพระพรหมรักษาครูบาอาจารย์รักษา
ให้
อิมังกายพันธนังอธิ
ก็เปลี่ยนเป็นสติ๊กเกอร์ได้ซื้อลายสติ๊กเกอร์สองข้างนี้
ฐา มิ
อย่างนี้เลย ทะเบียนซื้อเลย ไม่ได้สวย ก็ไม่มี
ที่พยานชาญบารมีเทพยุดาแม่ยานาง ได้โปรดเมตตาแผ่บารมีมาสถิตมาประดิษฐาน พิทักษ์รักษายานพาหนะรถคันนี้ให้แคล้วคลาดปลอดภัย อิมัสมิงวิหาเรมังเตมาสังมัสสังอุเปมิ ทุติยัมปิอิมัสมิงวิหาเรมังเตมาสังมัสสังอุเปมิตติยัมปิอิมัสมิงวิหาเรมังเตมาสังมัสสังอุเปมิ
มิชลินเนี่ยมันดี ประเทศนอก บ้านเราเมืองร้อนมันไม่ค่อยดีมันสึกเร็ว
อะไรพวงมาลัย
มันอ่อน ยางมันนิ่มไง
มัน
สังมังคลังโลเกอุมะอปิธัมมสังมังคลังโลเกอุมะอปิสังฆะสังมังคลังโลเกอุมะอปินะโมพุทธายะยะพาพุทโม นะ ทีนี้มันรอบหนึ่งจบ
ไปที่เดิมที่เดิม ไปที่เดิม
ทิยันโตโพธิยาโมเลจักยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยสุชัยยะมังกเลอปราชิตพันลังเกสีเสปทวิโปกเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหทิตังสุขโนสมหุโตจตุยิทังประมจารีสุปทักขินางกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินางปทักขินางมะโนกัมมังปะนิธิเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวานรพันตัเถปะทักขิเน
พี่ผมนั่ง รับน้ำมนต์เลย
อ้าว
ดี
เฮงเฮงเฮงรวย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 แค่นี้
ชัยแคล้วคลาดปลอดภัย ครับเดี๋ยวอาจารย์นิดหนึ่งครับ จุดที่ตำแหน่งที่เราเจิมรถนี่ยังไงครับอาจารย์
ก็
จุดที่ฐานะ
ตามที่ครูบาอาจารย์ทำสืบสานกันมาตลอดยาวนานก็คือหนึ่ง ที่กระโปรงหน้ารถ
ครับ
นะตำแหน่งหน้ารถหรือหน้ากระโปรงรถ
ครับ
แล้วสองก็ในรถนะ
ในรถตรงครับผม
ก็อยู่ที่หลังคาโดยประมาณตรงกลางๆนะโดยกลางๆมันก็เป็นเคล็ดนั่นแหละ
ครับผม ยันที่เจิม ครับผม
ด้านหน้านี่ที่เจอมาข้างหน้าสุดเลยก็คือขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยไม่ว่าจะไปทางไหนให้โชคดีมีชัย
ครับผม
นะแล้วไอ้ที่เจิมข้างในก็คือขอให้คุ้มครองพิทักษ์รักษา
ครับ
บรรดาสมาชิกทุกคนที่อาศัยยานพาหนะรถคันนี้ไป
ครับ
มันก็เป็นความเชื่อนะเพื่อความเป็นสิริมงคลแบบไทยๆของเรา
ครับผม ครับ
ซึ่งในความเชื่ออันนี้มันก็สืบสานมาจากเรือ ซึ่งสมัยก่อนเรายังไม่มีรถ
แต่ก่อนนู้นเจิมเรือ
เจิมเรือแม่ยานางเรือ
แล้วเดี๋ยวนี้คนไปเจิมเรือกลายเป็นเรื่องตลก
นะ ทีนี้ <coughs> สมัยก่อนมันสัญจรทางน้ำเนาะสมัยโบราณนับพันพันปีมา
ครับผม ครับ
เรือเป็นยานพาหนะสำคัญที่สุดในการเดินทาง
ครับ
ต่อมามันมีการพัฒนามีการสร้างทางสร้างถนนนะ อันดับแรกมันก็จะใช้เกวียนกันเป็นกองคาราวานเกวียนเดินทางค้าขายเดินทางไกลต่างๆเมื่อโลกพัฒนามาจนกระทั่งผลิตเครื่องยนต์ได้นะก็เลยมีการผลิตรถยนต์ออกมาใช้
ครับ ครับ ครับ
นะ ทีนี้เรือก็หมดความสำคัญไป
ครับ
แต่ว่าในความเชื่อโบราณมันสืบสานกันมามันทิ้งไม่ได้
ครับ
มันแปลกมากเรื่องความเชื่อเนี่ย นะ มันไม่สามารถจะทิ้งได้ ฉะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนยานพาหนะจากเรือมาเป็นรถเนี่ย ก็เลยเอาพิธีกรรมความเชื่อที่ใช้กับเรือ มาใช้กับรถแทน
คาถาตัวเดียวกันไหม
อันเดียวกัน
ครับ
อันเดียวกันทางนั้นนะ
ครับ
ในการเจิมนี่ก็ ครูบาอาจารย์เขาเจิมกันมาอย่างนี้แหละเขาจะเจิมเป็นจุดนะเพราะอันนี้คือการจุนเจิม
ครับ จุนเจิม
นะ มันเป็นการจุนเจิมส่วนอักขระที่เขียนนี่มันเป็นประยุกต์ขึ้นมาใหม่
ครับผม
อันนี้มันคือการเขียนหรือการจาร
ครับ
นะมันต้องแยกแยะให้ออกนะ
ครับ
จารเขียนกับเจิมมันคนละเรื่อง
ครับ
นะเรื่องยานพาหนะเรื่องบาตรเรื่องอะไรเนี่ยเขาใช้การเจิม
ครับ
นะเขาใช้การเจิมขาดไม่ได้
ครับ
เพราะเจิมมันจะต้องใช้แป้ง
ครับ
นะแป้งก็คือดินซิกทองหรือว่าแป้งล่ำสมัยโบราณผสมกับน้ำอบน้ำหอมนะ
ครับ
ทีนี้ <coughs> เมื่อมันมาประยุกต์มีการประยุกต์เขียนอักขระเลขยันต์เข้าไปเนี่ย
ครับ
เราก็เขียนก่อนนะแต่เราก็ต้องเจิมทับลงไปทิ้งของโบราณไม่ได้
ครับ
นะ เพราะการเจิมเนี่ยเขาจะไม่เขียนเป็นตัวอักขระเป็นยันใดๆ เจิมไปจุด
ครับ
แต่เวลาเจิมแต่ละจุดมันก็ต้องว่าคาถากำกับ
ครับ
มันเหมือนการเขียนอักขระเหมือนกัน
จุดคือแทนตัวอักขระ
แทนตัวอักขระตัวคาถาแต่ละตัวละตัวนะ
ครับ
อย่างตัวนี้ก็คือนโมพุทธายะ นะ
ห้าแถวละห้าตัวห้าจุดล่างนะโมพุทธยะ
ห้าจุดล่างพระเจ้าห้าพระองค์นโมพุทธายะ
ครับ
แล้วอันในแถวที่สองมีสี่จุดนี้ธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนะเพราะว่าในรถนี่มันประกอบด้วยธาตุสี่
ครับ ธาตุสี่
ดินน้ำไฟลมมันถึงเดินทางได้
นะ
ถ้าธาตุใดธาตุหนึ่งมันสะดุดติดขัดแล้วเครื่องเสีย
พระที่บวชใหม่หรือวัดไหนนะครับท่านจำไว้เลยครับเวลาญาติโยมมาให้เจอแบบนี้เลย ถ้า
ตามหลักถ้าผมเจิมใหม่ๆเรียนมาจากหลวงพ่อพุธนะ มันต้องเปิดกระโปรงขึ้นเจิมเครื่องก่อน
ครับอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ขี้เกียจเอาแค่นี้พอนะ
นะโมพุทธยะและธาตุสี่ก็คือ
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
แล้วข้างบนนี้เป็นธาตุกรณี นะเมื่อมันมีธาตุสี่ธาตุกรณีกรณีก็คือให้มันเป็นกิจ ให้มันเป็น กิจการงานต่างๆนะ
นะมะพะทะและธาตุกรณีก็คือ
จะพะกะสะ
จะพะกะสะนะครับ
จะพะกะสะ
ครับ
นะ จะพะกะสะเกิดเป็นธาตุกรณี
ครับ
แล้วข้างบนก็คือมะอะอุ นะมะอะอุนี่จะหมายถึงไตรรัตน์ก็ได้รัตนตรัยก็ได้จะหมายถึง โอมนะ
ครับ
มาจากโอมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็ได้
ครับ
นะมันเป็นศาสตร์ผสมผสาน
ครับ
นะในขณะที่เราเจิมไปเราก็ว่าคาถากำกับไปกำกับไป
ครับ
ส่วนมาตอน ธาตุสี่กับธาตุธรณีเนี่ยมันจะต้องว่าเป็นอนุโลมปฏิโลมสลับไปสลับมา
ครับ
นะแล้วเวลาเสกเนี่ยพอเจิมเสร็จเราก็อธิษฐานจิตเสกเสกด้วยคาถาเพชรฉลีแคล้วคลาด
ครับ
นะไปทางไหนมันจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ข้างในข้างนอกเจิมเหมือนกันนะ
อาจารย์ครับคาถาเพชรลีแคล้วคลาดไกลยาวไหมครับ
แค่6 ตัว
อาจารย์ท่องให้ฟังนิดนึงครับ
เป็นคาถาของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองวัดราชโยธา
ครับ
นะหลวงปู่ทองนี่ขึ้นชื่อลือชาอันดับหนึ่งเลยว่าเก่งเรื่องเพชรชลี
ครับ
นะคาถา6 ตัว
ครับ
ยะ มิ อิสะพุทโธ
นะมิอิสะ
ยะยะยอยักษ์
นะ
ยะ
ยะมะอิสะพุทโธ
ยะมิอิสะพุทโธยะ
นะ ยะมิอิ
มิอิสะพุทโธ
สะพุทโธครับผม
คาถาหกตัวเรียกว่าคาถาเพชรสลิ
ครับ
ถ้าใครเล่นขึ้นนะคนที่ยึดมั่นถือมั่นจริงๆนะ เล่นเรื่องคาถาแคล้วคลาดเนี่ย คนโบราณที่เขาเล่นถือกันขึ้นเนี่ยเขาว่าเวลาต่อสู้กันยามฉุกเฉิน สู้เขาไม่ไหวเนี่ยเขาจับตัวยึดตัวได้เลยยึดผมเอาไว้แทงเนี่ยมันแทงไม่ถูกอ่ะ มันอัศจรรย์ขนาดนั้นเขาว่างั้นนะ
ครับเพชรฉลิก
เพชรหลีกมันหลีกจริงๆเขา
อุณาโลมคืออาจารย์ตอนลงอุณาโลมอาจารย์ใช้ตัวไหน
ก็ว่าตัว อุณาโรมาปนชายเตนะ
อุณาโลมมะปะนาชาสเต
อุณาโลมาปะนะชายะเต
ยะเต
อุณาโลมาปะนะชายะเตนะ
ครับผม
เคล็ดโบราณนี่มีอะไร
ไม่มีอะไร
การ ปะแป้งแต่งตัวการอาบน้ำประแป้งแต่งตัว
ครับผม ครับ
นะก่อนที่จะเจิมไม่ว่าสถานที่ใดอยู่ใดเขาจะต้องพรมด้วยธรณีสารน้อย บทธรณีสารน้อยปัดเสนียดจันไรปัดสิ่งไม่ดีทั้งหมด
ธรณี ยาวไหมครับบทนี้ธรณีสารน้อยเผื่อพระได้ดูอยู่
ธรณีสารน้อยก็องค์การทินทุนาถังอุปปันนังพรัมมาสหปตินามะ อาทิกเปสุอาคะโตปัญจปะทุมังทิตวานะโมพุทธายะวันทะนัง สีโรเมพุทธเทวันจะนะราเตพรหมเทวตาหัตถยัง นารายกันเจวะทะเวหัตเถจะปะระเมสุราปาเทเพชรูกันเจวะสัพพะกัมมาประสิทธิเมสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะ สัพพะโสถีภวันตุเตสิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิลาโภนิรันตลังสัพพะกัมมังประสิทธิเมสัพพะสิทธิภวันตุเตนะ อันนี้ว่าไปพรมไปปัดเสนียดปัดจันไรสิ่งที่ไม่ดีหรือแม้กระทั่งผู้ผีจิตวิญญาณ
ครับ
ที่สิงสถิตอยู่ในรถน่ะมันจะได้ออกไป
ครับ
ทำให้บริสุทธิ์ก่อน
ครับ
เปรียบเสมือนอะไรการอาบน้ำชำระร่างกาย
ครับ
นะนั่นเปรียบเหมือนการอาบน้ำชำระร่างกายไม่ว่าเราจะเจิมบ้านเจิมป้ายเจิมอะไรทั้งหมดต้องพรมน้ำมนต์ธรณีสารปัดเสนียดก่อน
ครับ
จากนั้นก็มาจุนเจิมตามตำรับให้การจุนเจิมเหมือนประแป้งแต่งตัว
ครับผม
นะ เมื่อเราได้อาบน้ำชำระร่างกายแล้วเจิมเนี่ยมันเจิมด้วยแป้งอันนี้คือการประแป้งแต่งตัว
อาจารย์เจิมนี่จะไม่เขียนยันเด็ดขาด
ไม่เขียนถ้าโบราณยังไงเขาก็ไม่มีการเขียนหรอก
ครับผมที่ดูเป็นตัวยันก็คือตัว อุณาโลมตัวเดียว
ใช่
ครับผม
จุนเจิมคือทำให้มันเป็นจุดนะ
จุนเจิมคือทำให้เป็นจุดนะครับ
ทำให้มันเป็นจุดจุดจุดไป
อาจารย์ครับคาถาที่ใส่ไปเป็นคาถาอะไรครับ ที่เป็นตัวเขียน ที่อาจารย์มาประยุกต์ใส่เพิ่มอีกนิดหนึ่ง
อ๋ออันนี้เป็นยันครูของพระเดชพระคุณหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่า
ครับผม
มันก็คือยันนะโมพุทธายะนั่นแหละจริงๆแล้วว่า
ที่เขียนเป็นอะไรนะ
แต่ว่ามันจะมีอุปเทศการใช้เพราะว่าพระเจ้าห้าพระองค์หรือนโมพุทธายะเนี่ยมันผูกยันขึ้นมาได้หลายแบบอย่าง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นยันที่จะใช้ในทางป้องกันเนี่ยเขาจะต้องเน้นเขียนแบบให้ไม่มีช่องที่จะเข้า
ให้เป็นมหาอุด
ให้มันอุดให้หมดนะ
ครับผม
จะต้องไม่มีช่องใดโผล่เลย
ครับ
จะเป็นอย่างนี้แหละดันโบราณนะ
ครับผม
ถ้าหากว่าเขียนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะวนไปวนมาคือไม่มีช่องที่จะเข้าข้างในได้มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอุปเทศเรียกว่าเป็นอุปเทศ
ครับ ครับผม ตัวนี้อาจารย์ใส่อะไรไปบ้างครับ
ก็คือข้างในเนี่ยมันเป็นนโมพุทธายะละ
นะโมพุทธยะเหมือนกับ5จุดข้างล่างนี้นะครับ
ใช่แล้วสองแถบเนี่ยมันจะเป็นธาตุสี่
ครับผม
นะธาตุสี่ก็คือนามพทะ
ครับผม เป็นธาตุ
และอันนี้ก็คือพระอรหันต์
พระอรหัง
พระอรหันต์
ครับผม
แล้วอันนี้เป็นอีสามตัวนะ
อีก 3ตัว
อีตัวนี้เป็นมหานิยมมหาเสน่ห์
ครับ คือแล้วแต่สำนักไหนจะประดิษฐ์ใส่ขึ้นมา
ใช่ใช่แล้วแต่
ครับผมแต่ที่ขาดไม่ได้คือไอ้5จุดตรงเนี้ย
นะก็คือ
เป็นมาตรฐานทั่วไป
ยันที่เขียนลงไปเนี่ยแล้วแต่ว่าท่านใดจะยึดยันอันไหนไม่ผิดนะไม่ผิดหรอก
ครับ ไม่ผิด
แต่ถ้าการเจิมเนี่ยแล้วแต่ว่าบางท่านอาจจะเจิมแค่3จุดก็มี
ครับผม
ท่านใช้แค่3จุดก็มี
ก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้แล้วแต่นะก็ดูสิเวลา
ครับผม
เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านไปจุนเจิมเห็นไหม
ครับผม
ท่านก็จะแต้มแค่3จุดจบละมันเป็นอย่างนั้น
ครับผม นี่นะครับ อาจารย์ครับ มาเจิมรถตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เจิมรถมันก็น่าจะ30แล้วนะ
30แล้วเหรอ
30 ขึ้น
ตอนแรกทำไมคนคือคิดยังไงถึงให้อาจารย์มาเจิมรถครับ
ก็ส่วนมากก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดก่อน
เริ่มจากลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิดก่อน
ญาติพี่น้องลูกศิษย์ลูกหาใกล้ชิด
ครับ
นะ เพราะช่วงนั้นก็คือเราก็เรียนมาพอสมควรแล้ว
ครับ
แล้วเจิมรถจริงๆเนี่ยไปเรียนจากหลวงพ่อพุธพระกลางบางพระ
ครับ
ท่านแนะนำให้อะไรเป็นอะไร
คือวัดทุกวัดควรจะเป็นนะครับ หลวงพ่อหลวงพี่หลวงตา เพราะคนไปหาอยู่แล้ว
ใช่อย่างน้อยๆก็สงเคราะห์ญาติโยมเขา
ครับ
นะเราอย่าไปคิดอะไรเขามาขอพึ่งเราเนี่ยเขาให้พระเจิมให้เพราะว่า
ครับ
ยังไงยังไงก็คนไทยพุทธเราเนี่ย ศรัทธาเชื่อถือพระสงฆ์อยู่แล้ว
ครับ
นะเก่งไม่เก่งไม่จำเป็นหรอก
ครับ
ทำได้ทำก็สงเคราะห์เขาให้เขาสบายใจไปแค่นั้นเอง
ครับ
ถ้า บทเสกบทอะไรถ้าเราไม่รู้ไม่เป็นไร พุทธคุณอิติปิโสนี่แหละครอบคลุมแล้ว
ครับ อาจารย์ครับ ไอเนี่ย เวลาที่เจิมยังไงครับ
หมายถึงอะไร
เช้ากลางวันเย็น
อ๋อก็คือตั้งแต่เช้าถึงเย็นก่อนตะวันตกดิน
เจิมรถตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะครับ
ถ้าตะวันตกดินแล้วเขาจะไม่เจิมนะ
ครับผม
แล้วก็ทีนี้ก็ดู วันอัปมงคลในแต่ละปี นะวันที่เป็นวันอุบาทโลกาวินาศอย่าไปทำ
แล้ววันพระ ไม่ทำ
กับวันพระนะ
ก็คือให้มาอีกวันหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่
ครับ
ก็คือเลือกหน่อย
แต่ที่แน่ๆต้องโทรแน่นอน
ต้องเลือกเอา
เลือกเอานะครับ
พยายามศึกษาเอา
คือดีแล้วก็ต้องดีต้องมีดีเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
อันดับแรกนี่ก็คือยืนนิ่งตอนแรกนะคือแผ่เมตตานะ
แผ่เมตตา
ต้องแผ่เมตตาก่อนเลยยืนนิ่งสงบแผ่เมตตาสเพสตาแล้วจิตมุ่งไปที่รถ
ครับ ครับ
แผ่เมตตาให้มันครอบคลุม
ครับ
เมื่อเราแผ่เมตตาครอบคลุมแล้วรถบางทีเป็นรถมือสองมือสามเนี่ยนะเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุมีคนตายมีจิตวิญญาณในรถเนี้ย
หรือไปเหยียบอะไรตายมา
ใช่เราแผ่เมตตาให้เขาให้เขาไปดี
ครับ
ปลดปล่อยวิญญาณเขาซะ
ครับ
หรือถึงแม้ว่าเขายังไม่สิ้นกรรมไปไม่ได้เขาจะไม่ทำลายใคร
ครับ
นะมันจะกลายเป็นว่าจากวิญญาณที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเขาจะเป็นสัมมาทิฏฐิ
ครับ
เขาจะคอยดูแลนะ
ครับ
เมื่อแผ่เมตตาครอบคลุมเสร็จแล้วทีนี้ก็ว่าพุทธคุณอิติปิโสสำทับลงไป
ก็แค่นั้นได้ก็
ก่อนจะเจิม
ก่อนจะเจิม
พอเสร็จตรงนั้นเราค่อยเจิม
ครับผม นี่นะครับความรู้เรื่องการเจิมรถนะครับ เจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสหลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาดูไว้นะครับเวลาญาติโยมมาจะได้ไม่ต้องไล่ญาติโยมไปวัดอื่น แค่นี้นะครับสวัสดีครับ